สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า วันนี้มาเป็น อี พี ที่สองสำหรับการเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่ thaicupid ยังไงให้ประสบผลสำเร็จ เราจะมา deep down ในส่วนของการเปลี่ยนประเทศนะคะ การเปลี่ยนประเทศ การชำระเงิน และก็การ search ค้นหาผู้ชายนะคะว่าเราจะดูยังไงบ้างนะคะ ก็อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งเขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทก็ add ไลน์พิมพ์จ้าสี่สิบเอ็ดมาได้นะคะ วันนี้ก็ไปดูพร้อมๆกันค่ะ
อี พี สอง มาแล้วนะคะ เล่นเว็บหาคู่แอปหาคู่ thaicupid ยังไงให้ประสบผลสำเร็จในส่วนของ อี พี แรกที่เป็นข้อมูลส่วนจำเป็นเบื้องต้นนั้น พิมพ์ได้ออกไปแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปดูกันนะคะ ส่วนมาดูใน อี พี ที่สองนี้ก็คือข้อมูลจะลึกขึ้นมากขึ้น ซึ่งจำเป็นที่เพื่อนๆนั้นจำเป็นที่ต้องรู้ก่อนที่คุณจะเข้าไปเล่นเว็บ thaicupid ก่อนนะคะ thaicupid อย่างที่พิมพ์แนะนำนะคะว่าเป็นเว็บที่คุณสมควรที่จะเล่นด้วยนะคะ ก็คือกระจายกำลังการเล่นไปในหลายเว็บ เว็บนี้นะคะก็คือฝรั่งต่างชาติคนไหนที่เขามองหาผู้หญิงไทยโดยเฉพาะเขาจะมุ่งเข้าสู่เว็บนี้ ดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องเข้าไปสมัครแล้วก็เล่นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าข้อมูลส่วนไหนบ้างที่เราจำเป็นต้องรู้นะคะ หน้าตาแอปนะคะก็คือจะประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากที่คุณโหลดผ่าน Play Store App Store แล้วหน้าตา thaicupid จะแบบนี้นะคะ เมื่อคุณล็อกอินนะคะล็อกอินเข้าไปในในเว็บในแอปนะคะในแอป thaicupid แล้วคุณจะเห็นนะคะ ส่วนนี้ขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ก็คือรูปหัวใจนี้ก็คือมีคนกดชอบเรานะคะเจ็ดคน ส่วนนี้นะคะก็คือเป็นคนที่ส่งข้อความมาหาเราห้าคนนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือ favorite ก็คือตอนนี้ยังไม่มีนะคะ คนหาใครที่มากดชื่นชอบเรามันจะขึ้นตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือคนที่มาวิวโปรไฟล์เราก็คือใครที่บ้างที่เข้ามาดูโปรไฟล์ของเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนเบื้องต้นที่เราจำเป็นที่ต้องรู้ และในส่วนนี้ก็คืออาจจะเป็นเลขกิจกรรมก็คือตัวเลขเจ็ด ห้า แล้วก็ เจ็ด ห้า ห้า บวกกันนะคะ ก็คือจะได้สิบเจ็ดนะคะ ก็คือเป็น activity หรือกิจกรรมที่ มีคนมาส่งข้อความหาเราหรือว่าอะไรต่างๆกดไลค์มาส่งมาส่องเรานะคะ มันจะขึ้นตรงนี้ให้เราเห็นนะคะ เมื่อเรากด ขีดสามขีดเมื่อกี้ข้างๆบนหัวนะคะ คุณจะขึ้นมาในส่วนของตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะเห็นนะคะ ก็มี Message Activity นะคะ Search การค้นหานะคะ เรามาดูกันนะคะ เมื่อคุณคลิกเข้าไปตรงโปรไฟล์นะคะคำว่า my profile นะคะ คุณจะเห็นรูปของคุณสวยๆขึ้นมาเลยค่ะ คุณต้องการเพิ่มรูปนะคะ ก็คือกดตรงนี้นะคะ เพิ่มรูป แต่สิ่งที่พิมพ์อยากจะขึ้นมาตรงนี้ก็คือโปรไฟล์ที่พิมพ์จะมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะคะ โปรไฟล์นะคะ หากมีความจำหากคุณว่างหรือว่าอะไรต่างพิมพ์แนะนำให้พยายามที่จะตอบข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องที่ match นะคะ ก็คือคนที่จะมา match กับเรา interest ก็คือสิ่งที่เราสนใจหรือว่า personality ก็คือนิสัยส่วนตัวของเรานะคะ แล้วก็ verify profile ก็คือการยืนยันโปรไฟล์นะคะ เราจะมาดูกันส่วนที่ว่าโปรไฟล์นะคะ โปรไฟล์เมื่อคุณกดขึ้นมาแล้วนะคะ มันจะมีชื่อ basic นะคะ ชื่อของคุณ I am female ผู้หญิง แล้วก็ date of birth หากใครที่สั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งไปนะนะคะ ที่พิมพ์แนะนำในเรื่องของการ สมัครเว็บเดทนะคะ พิมพ์จะแนะนำว่าให้คุณนั้นนะคะ พยายามที่จะใช้ปีนะถูกนะคะ เดือนก็ใช่แต่วันนะคะ ก็คือพยายามที่จะ ลงข้อมูลทุกอย่างที่มัน มันไม่ไม่ไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือมันใกล้เคียงใช้คำนี้นะคะ ใช้คำว่าใกล้เคียง เรามาดูคำว่า live in นะคะ ก็คือ ประเทศนะคะ ประเทศที่เราอยู่อาศัยกรุงเทพ แล้วก็ appearance ก็คือ รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ แต่พิมพ์จะมาให้เพื่อนๆดูตรงคำว่า live in นะ พิมพ์เพิ่งรู้นะคะว่าตอนนี้คุณสามารถเปลี่ยนประเทศได้ หากคุณกดเข้าไป live in เมื่อกี้ที่เป็น Thailand คุณสามารถที่จะเรียกว่าไปปักประเทศนะคะ ไปปักประเทศได้ว่าคุณนั้นอยากจะ search ผู้ชายจากประเทศไหนนะคะ ดังนั้นพิมพ์แนะนำคุณนะคุณลองปัก คุณลองปักไปอเมริกา แคนาดา ญี่ปุ่นอะไรต่างๆ เพราะมีน้องใน Facebook นะเขาเจอแฟนเขาคนออสเตรเลีย เขาก็ปักเลือกประเทศออสเตรเลียนะคะ ปักเลือกประเทศออสเตรเลีย เราไม่จำเป็นที่จะต้องลงเป็นไทยแลนด์ตลอดนะคะ เราสามารถที่จะปักประเทศได้นะคะ นี่ก็คือคุณไปสามารถที่กดติ๊กติ๊กติ๊กนะคะ เพื่อที่จะเลือกประเทศนะคะ ก็คือปักประเทศนะคะ เพื่อที่จะให้การค้นหามัน มันได้ค้นหาได้มากขึ้นนะคะ นะคะแล้วก็มา appearance นะคะ เราก็พยายามที่จะตอบนะ ผมเป็นสีอะไรตาอะไรต่างส่วนสูง ส่วนสูงนะคะ เขาจะออกมาเป็นอ่าเขาเรียกว่าฟุตนะคะ แล้วก็น้ำหนักนะคะ เป็นพาวนะคะ คุณต้องไปดูนะคะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะคะ คือว่างๆก็คือพยายามที่จะตอบข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อแสดงความ จริงจังกับการลงโปรไฟล์นะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะคะ คุณดื่มไหมนะคะ ดื่มเหล้าไหมอะไรต่างๆแม้ สถานะการแต่งงาน การสมรสมีลูกอะไรต่างๆไหม แล้วก็กด submit นะคะ พยายามที่ตอบข้อมูลให้เยอะมากที่สุดนะ เพราะคนที่เขาเข้ามาเขาสนใจเราจริงๆนะ เขาก็จะดูข้อมูลส่วนนี้นะว่าเฮ้ยเราเราเป็นยังไงบ้างอะไรนะ นะคะแล้วก็คือ relation อ่า relationship you are looking for ก็คือ pen pal ก็คือเพื่อนนะคะ friendship ก็เพื่อน romance dating นะคะ long term หากให้พิมพ์แนะนำนะนะคะ พิมพ์แนะนำให้คุณนั้นกดได้ทั้ง กดทั้ง สี่ ตัวนะคะ ทั้ง สี่ อันเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเช้าเนี้ย พิมพ์มีโอกาสได้อ่านการวิจัยนะคะ การวิจัยของฝรั่งบอกว่าความสัมพันธ์ที่ สอง ใน สาม ของความสัมพันธ์นั้นเริ่มขึ้นจากความเป็นเพื่อนนะคะ เริ่มจากความเป็นเพื่อนมาก่อน ดังนั้นแม้เราจะบอกว่าเราต้องการที่จะหาแฟนอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าก็คือมันไม่แปลกที่เราจะ start relationship จากความเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็ background นะคะ ก็คือ nationality education การศึกษานะคะอะไรต่างๆก็คือพยายามที่จะลงให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อผลดีกับตัวคุณเองนะ แล้วก็กด submit นะคะ มาดูส่วนอื่นนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะ ก็คือ more about me ตรงนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ที่คุณนั้นจำเป็นที่ต้องมีนะคะ your profile heading นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวข้อนะคะ หัวข้อคุณจะเขียนยังไงลงไปนะคะ a little bit about yourself ก็คือ profile ตรงจุดนี้นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็สำคัญมากๆที่คุณนั้นจำเป็นที่ต้องเขียนโปรไฟล์ ตอนนี้พิมพ์มีโปรโมชั่นนะคะ พิมพ์เขียนโปรไฟล์นะคะ ก็คือจากเดิมที่พิมพ์เขียน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตอนนี้พิมพ์รับเขียน ห้าร้อย บาทนะคะ ใครสนใจก็ add ไลน์ ไอ ดี พิมพ์จ้าสี่สิบเอ็ดมาได้นะคะ ก็คือแต่พิมพ์จะไม่ได้เขียน full option เหมือนกับอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพราะว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่พิมพ์เขียน full option นะคะ ก็คือจะเขียนให้คุณสามารถที่จะลงได้ก็คือตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็ what what you are looking for in partner ก็คือคนที่เรามองหา มันจำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจำเป็นที่ต้องลงข้อมูลตรงส่วนนี้ เพราะเวลาที่คนเขา search มาเขาก็จะเห็นข้อมูลนะคะ แล้วต่อมานะคะ เราก็จะมาดูในส่วนนี้อีกนะคะ หากคุณกดตรงสามจุดนะคะ ตรงหน้าแรกเลยนะคะ เราจะมาดูในส่วนของค้นหานะคะ search นะคะ search นะพิมพ์อยากอย่างที่ในหลายคนมองนะนะคะ การ search ตรงนี้นะ พิมพ์แนะนำให้คุณเป็นเลขนี้นะคะ ก็คือใส่เป็นเลขลงท้ายด้วยศูนย์หรือว่าเลขนั้นลงท้ายด้วยห้านะคะ เลขนั้นลงท้ายด้วยห้า หรือว่าคุณมันจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะ เลือกคนที่เราต้องการนะคะ ฝรั่งกลุ่มไหนที่เราต้องการให้เขาอายุเท่าไหร่ที่มาโชว์ให้กับเราเห็นนะคะ ก็คือเราสามารถลงอายุ gap ของอายุเป็นว่าเป็นช่วงไหนนะคะ แล้วก็ live in นี่แหละนะคะ เราสามารถที่จะ search เป็นประเทศได้ นะคะ search เป็นประเทศได้ว่าเรานั้นอยากจะมองผู้ชายจากประเทศไหนนะคะ เราสามารถ search ได้แล้วก็ photo นะคะ ก็คือติ๊กตรงนี้ก็คือคนไหนที่ไม่ลงรูปเขาจะ search ไม่ขึ้นนะ ซึ่งพิมพ์แนะนำว่าให้คุณต้องติ๊กนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคือหาพวกที่ไม่ลงรูปนี่คือพิมพ์ไม่โอเคนะ ไม่โอเคดังนั้นนะคะ ให้ติ๊กตรงนี้นะคะ แล้วก็ last active นะคะ การอ่าเหมือน เขาออนไลน์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะไรนะคะ ก็คือพยายามเลือกคนที่เขาค่อนข้างจะ active หน่อยนะคะ เพราะว่าคนไหนที่เขาไม่ค่อย active นี่คือ เราส่งข้อความไปเขาอาจจะไม่ตอบเขาอาจจะไม่เห็นนะคะ นะคะ ก็คือเนี่ยนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะ search แล้วก็ search for นะคะ ก็คือคนที่เขามองหาอย่างที่บอกนะคะว่าเราก็สามารถที่กด any ได้นะคะ นี่นะคะ เราสามารถที่จะ search ว่าเนี่ย active นะคะ ก็คือ newest member ก็คือสมาชิกใหม่นะคะ photo first ก็คือภาพที่มีภาพมีรูปนะคะ last active ก็การการออนไลน์ครั้งสุดท้ายนะคะ ก็คือมันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องเลือกนะคะ เราสามารถที่จะเลือก last active ก็ได้นะคะ หรือว่า any ก็คือ within นะคะ ก็คือระยะเวลานะคะ ระยะเวลาที่เขาน่าจะออนไลน์นะคะ ก็คือน่าจะเอาเนี่ยนะคะหนึ่งเดือนมันนานอ่าเริ่มนานแล้วนะคะ เริ่มนานส่วนดังนั้นแนะนำว่า within week นะคะ ก็คือเขาก็คือยัง member ยังยังยัง active อยู่นะคะ หลังจากนั้นคุณมาเห็นหน้าตรงนี้นะคะ เข้ามาตรงในส่วนแรกอีกนะคะ เรามาดู บางครั้งนะเวลาที่คุณล็อกอินเข้ามาคุณจะเห็นมันเด้งมันนี้เขาบอก make the first move ก็คือเหมือนเราส่งข้อความนะคะ we have select this member who match your search criteria นะคะ ก็คือเว็บนะคะส่งคน match มาให้เรานะคะ ส่งคน match มาให้เราว่าเออเนี่ยนะเขาเลือกคน match จากที่เรานั้นลงข้อมูลนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเห็นรูปแล้วเราชอบอะไรต่างๆเราสามารถกดไลค์ได้นะคะ ก็คือมันก็จะส่งรูปหัวใจไลค์ไปให้คนกลุ่มนี้นะคะ หลังจากนั้นนะพิมจะบอกนะคะว่าก่อนที่นี้เวลาที่เราได้รับข้อความมานะนะคะ คุณจะเห็นข้อความที่คุณ receive นะ ใน episode แรกนะพิมบอกนะคะว่าหากฝรั่งที่เขาเป็นมีสัญลักษณ์ตัวแบบนี้นะคะ คุณไม่สามารถที่จะแชทกับผู้ชายได้ เพราะว่าผู้ชายเป็นสมาชิก standard ไม่ได้เสียเงิน หากเป็นแพลทินัมหรือ Gold นะคะ ตัวสีเหลืองหรือว่าตัวสีน้ำเงินนั้นก็คือเขานั้นก็คือเสียเงินเราสามารถที่จะแชทได้ แต่หากกรณีที่ผู้ชายนั้นเป็นตัวขาวแบบนี้ เวลาที่คุณเปิดข้อความเขามันจะขึ้นแบบนี้ เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ มันจะขึ้นล็อกเลยผู้ชายคนนี้ส่งข้อความมาหานะคะ มาหาแต่ว่าเราเปิดอ่านไม่ได้ เพราะผู้ชายนั้นนะคะ ผู้ชายนั้นเป็นสมาชิก standard ดังนั้นหากกรณีที่คุณจะอ่านข้อความเขาคุณจำเป็นที่ต้องเสียเงิน เพราะผู้ชายไม่ได้เสียเงิน มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียเงิน ดังนั้นนะ หากคุณอยากจะอ่านข้อความของคนนี้นะคะคุณเข้าไปอ่านโปรไฟล์เขาแล้วคุณรู้สึกชอบอะไรต่างๆนะคะ คุณอยากเสียเงินนะคะพูดง่ายๆอยากเสียเงิน คุณกดคำว่า upgrade now นะคะ เมื่อคุณ upgrade now แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันจะมี Platinum แล้วก็ Gold นะคะ ก็คือเขาก็จะบอกนะว่าส่งข้อความนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือจะไม่มีโฆษณานะคะ ราคานะคะ เป็นนี้นะคะ ก็คือ สิบสอง เดือนตามนี้ การจะเสียเงินนะนะคะ มันก็มีให้เราเลือกว่าราคา Platinum ราคานี้ ราคา Gold ราคานี้นะคะ ก็คือมันก็จะมีในส่วนที่เรานั้นสามารถที่จะเลือกได้นะคะ เมื่อคุณกดเลือกเลือก plan นะคะ มันจะขึ้นมาหน้านี้ให้กับคุณนะคะ ว่ายกตัวอย่างเช่นนะคุณ start today นะหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญคุณไม่รวม tax นะ ไม่รวม tax คุณคูณประมาณ สามสิบสาม เหรียญนะคะ กรณีที่พิมพ์มีพิมพ์เคย subscribe ผ่านอื่นนะคะ มันก็จะขึ้นขึ้นมาให้เราแล้วเราก็สามารถที่กด subscribe ได้นะคะ แล้วมันก็จะมาให้เรานะคะ หากกรณีนะคะ กรณีที่คุณนั้นจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือ debit card โดยปกติแล้วพิมพ์แนะนำให้คุณจ่ายผ่าน debit card นะคะเดบิตนะคะ debit card หากคุณจะจ่ายนะนะคะ แนะนำ debit card เมื่อคุณกดเข้าไปแล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะลงข้อมูลของบัตรนะคะ บัตร debit card นี่จะต้องเป็นบัตรที่สำหรับ สามารถใช้ออนไลน์ได้ มันมีบัตรของธนาคารกรุงเทพนะ ที่พิมพ์รู้จักนะ ที่กลับไทยไปครั้งล่าสุดก็คือธนาคารกรุงเทพนะคะ หรือว่าเรามีบัญชี PayPal เราก็สามารถที่จะ add บัญชี PayPal ได้เพื่อตัดบัญชีนะคะ สาเหตุที่พิมพ์แนะนำเป็นบัตรเดบิตเพราะอะไร เพราะว่าก็คือมันจะตัดเงินในนั้นเลยนะคะ เพราะบางครั้งนะนะคะ ก็คือหากเราใช้เครดิตบางครั้งมันก็อาจจะมีความยุ่งยากนะคะ บางนั้นนะคะ เดบิตก็คือเราเรามีเงินเราก็ตัดไปเลยนะคะ เรามาดูส่วนอื่นๆนะคะ กรณีที่เรามาหน้าแรกอีกครั้งนะคะ หากกรณีที่คุณนั้นไม่ได้ไปอยู่ในส่วนที่เราเห็นว่าเราจะไปอัปเกรดนะ เราสามารถที่จะมาตรงส่วนแรกก่อนที่พิมพ์ที่ลงเมื่อกี้นะคะ ให้คุณกดไปคำว่า billing นะคะ ก็คือชำระนะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้นะคะ เป็นภาษาไทยนะคะนะคะหลังจากจากนั้นคุณก็มาสามารถที่จะมากด upgrade now ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ you are current a free standard member นะคะ หากเราไม่ได้เสียเงินมันก็จะเป็นแบบนี้หากกรณีที่เราอยากเสียเงินนะคะ เราสามารถที่จะเข้ามาตรงมุมนี้ได้นะคะ upgrade now แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาษานะคะ เป็นภาษาไทยได้นะคะ เปลี่ยนภาษาภาษาไทยได้ มันก็จะมาเข้ารูป pattern เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับที่พิมพ์โชว์ไปก่อนหน้านั้นนะคะ ว่าเเราสามารถที่จะมาอัปเกรด เราสามารถที่กดเลือก plan เราจะเอา plan นี้ plan นี้หรือว่า plan นี้ได้นะคะ เขาก็จะมีบอกคุณนะว่า say goodbye to ad translate message นะคะ อันนี้ก็คือเอามาให้ดูว่ามันมีสองช่องทางที่เราเข้าไปนะคะ เดิมทีนะคะพิมพ์ตั้งใจว่า อี พี สอง นี่มันจะจบมันไม่จบเพราะข้อมูลมันเยอะนะคะดังนั้นพิมพ์จะมาต่อใน อี พี ที่สามน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายนะคะมาวิเคราะห์ฝรั่งต่างชาติแบบไหนที่ควรแชทนะคะ ควรแชทหรือไม่ควรแล้วก็แยกวิเคราะห์รูปนะคะคือพิมพ์ไปเห็นแล้วพิมพ์ก็ก๊อปมาให้มาลงนะคะว่ารูปแบบไหนเราสังเกตแบบไหนบ้างดังนั้นนะคะฝากเพื่อนๆนะคะตาม อี พี สามนะคะ อี พี สาม เลยนะคะว่ามันจะมีในส่วนที่พิมพ์มาเจาะลึกกว่าเดิมนะคะว่าเฉพาะอันนี้ก็คือดึงโปรไฟล์ของฝรั่งแต่ละคนมาเลยนะคะที่ที่เห็นที่แบบว่าเกี่ยวข้องที่เห็นชัดเจนนะคะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้พิมพ์ว่าพิมพ์มาตอบให้กับทุกคนอย่าลืมนะคะว่า thaicupid เป็นอีกเว็บที่คุณนั้นห้ามพลาดนะคะห้ามพลาดเข้าไปสมัครเล่นกันนะคะวันนี้เจอกันแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ